นะคะมีเงินสดในธนาคารแล้วก็มีแก๊งมิจฉาชีพเข้ามาซึ่งมีคนเดียวที่จะรู้ได้ว่าเงินฉันน่ะในธนาคารมีเท่าไหร่ก็คือธนาคารเท่านั้นและการที่ฉันได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพเนี่ยทางธนาคารควรจะเป็นคนคุ้มครองบัญชีเงินฝากของฉันนะคะไม่ใช่ว่าบอกว่ารับ ใช่ค่ะดิฉันถึงทำรายการโอนแต่ว่ามีคนเนี่ยเข้ามาเพราะว่ารู้ยอดเงินของฉันว่ามีเท่าไรแล้วเขาก็เข้ามาเป็นมิจฉาชีพทางธนาคารบอกว่าจะไม่รับผิดชอบยอดใดๆที่เกิดขึ้นเพราะดิฉันโอนไปเองอย่างงี้ถ้าฉันฝากไว้5,000แล้วคุณบอกให้มิจฉาชีพเข้ามาหาฉันแล้วฉันต้องเสียเงินนั้นไปฉันรับผิดชอบไม่ไหวค่ะ ก็ฉันไม่ทราบค่ะก็อยู่ดีก็มีมิจฉาชีพเข้ามาน่ะค่ะพี่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นของธนาคาร SCB ค่ะพี่ธนาคารของ SCB ค่ะ ค่ะแล้วพี่กองคุ้มครองบัญชีเงินฝากอะมันอยู่ที่ไหนพี่พอให้หนูคุ้มครองบัญชีเงินฝากของหนูหลังจากนี้ได้หรือไม่ ว่าอันเนี้ยที่เขา ใช่ ใช่ค่ะแล้วอันเนี้ย SCB เนี่ย ใช่ค่ะ SCB ที่ไม่ใช่ call center เนี่ยจะสามารถรับผิดชอบได้ไหมคะเพราะว่าอันนี้คือเงินเนี่ยมันอยู่ในบัญชีแล้วเขาเห็นกันเนี่ยเขาก็มีปัญหาขนาดข้างบ้านได้ยินว่าเราไปทำงานมาเนี่ยได้เงินเนี่ยก็ยังมีปัญหาเลยค่ะ ใช่ค่ะแค่เน็ตเงินเล็กน้อยเองค่ะ ธนาคารไม่รับผิดชอบ ธนาคารไม่รับผิดชอบคือมันเกิด ไม่มันมีอันนี้ไม่ใช่เหรอคะกรมคุ้มครองบัญชีเงินฝากอะค่ะพี่ช่วยให้ที่อยู่ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์น่ะค่ะที่เขาออกทีวีน่ะค่ะอันนั้นน่ะค่ะ อันที่มันคุ้มครองบัญชีออมทรัพย์อะค่ะ อยากจะทราบที่อยู่ของไอ้คุ้มครองบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อันเนี้ยน่ะค่ะ ว่าใช่พี่ไหมคะ สายด่วน SCB ใช่ค่ะนี่หนูก็แจ้งเนี่ยค่ะมีเลขบัญชีวิธีการโอนจำนวนเงินโอนแล้วก็ผู้ที่รับโอนไปเนี่ยจะแจ้งให้พี่วันเนี้ยค่ะที่เอาเอกสารมาตอนนี้ก็อยู่กับธนาคารเลยค่ะคือไม่ได้อยู่นอกบ้านไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยก็คือมานี่เลย
ในส่วนถ้าเกิดเป็นตรงนั้นถ้าเกิดว่า
ก่อนหน้านี้ก็มีการติดต่อแจ้งความแล้วค่ะแต่ว่าทีนี้เราไม่ได้พอเรา
อันเนี้ย
เขาให้รออะค่ะพี่เขาให้หนูกลับบ้านรอเลยนะคะ
ยังไม่เสร็จ
รอผลที่เขาจะดูคืออยู่ดีเขาก็ไล่หนูกลับบ้านค่ะพี่เขาก็ไม่ได้
ไม่อันนี้บอกเผื่อค่ะเฉยๆแต่ถ้าสมมติว่ามันจบแล้วก็โอเคแต่ถ้ามันยังไม่จบถ้าเกิดเขาเช็คได้ว่ามีบัญชีนี้อีก
ไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยค่ะ ใช่มันไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยค่ะกับคุณวิโรจน์ มูลมานะสน.สำโรงเหนือเนี่ยพอหนูจะยื่นไปใช่ไหมคะพี่ call center พอหนูยื่นเสร็จเขาก็บอกว่าอาโอเคหนูกลับบ้านไปเลยนะคะพี่หนูก็เริ่มงงๆแล้วว่ามันไม่ได้ดำเนินการอะไรให้หนูเลยมันไม่เหมือนกับที่มันออกทีวี ค่ะอันนี้คือ
เห็นคุยกันอยู่ค่ะ
ค่ะพี่คือ call center คะตอนนี้มันมีงานทำนะคะแต่ว่างานเนี่ยมันจะให้เขียนรายได้รายจ่ายของเราลงไปในบอร์ดงานที่มันอยู่ในกลุ่ม LINE แล้วมันอันตรายมากเลยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันใช่อันนี้หรือเปล่าอะค่ะที่เขาให้ตามเงินของเรามา คือหนูเอามานี่65,829วันนี้พี่ call center จะให้หนูเอาไปให้ตำรวจแล้วก็ให้นั่งรอกับตำรวจไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็ให้หนูรอบอกให้ฉันเนี่ยที่เป็นเจ้าของบัญชีกลับไปเลยไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยคือแจ้งความบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยๆแล้วเราก็กลับมานอนกอดบันทึกประจำวันแล้วก็ไม่ต้องได้รับเงินคืนน่ะ อาเพราะว่า ค่ะ มันเป็น scam ลง scam love อะไรอย่างเงี้ยธนาคารรู้ยังคะ call center ทราบยังคะ ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรพวกเนี้ยนะคะพี่ถ้าเขาเข้ามาอย่างงี้ค่ะเมียเขาเห็นเนี่ยเขาก็เอาเรื่องหนูอีกหนูก็ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องมาพร้อมผัวเมียหรือเปล่าคะ คือหนูโดนโจมตีเรื่องนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ เถียงใหญ่มากเลย เขาไม่ได้ดำเนินการอะไรวางไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่ จ้ะ
เอามาเขานี่ไงเจ้าที่ที่อยู่ที่พักไง
อืมอันนี้ก็คือไม่ต้องส่งเข้าไปใช่ไหมมันของคนคนละกัน หรือว่ามันมีการส่งเข้าไปแล้ว อ๋อโอเค
เออโอเคโอเค
อ๋อต้องฟังจากสนใช่ไหมคะ อืม เออจะคุยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่คือตอนที่หนูเข้าไปที่สนเนี่ยเดี๋ยวต้องโทรไปที่ call center อีกไหมคะหรือว่าเราจะ ของที่เราโทรหาคุณเนี่ย call center เนี่ยกับของที่ตำรวจโทรหาคุณเนี่ย คนละคนกันเนี่ยจะให้หนูเป็นคนโทรหรือว่าจะให้ตำรวจเป็นคนโทรจะดีกว่าคะ
โอเคได้ไหม
ค่ะค่ะไม่พอหนูไปถึงเนี่ยให้หนูโทรถือสายค้างไว้กับ call center ไหมคะ
พี่ใหม่ไม่มา อันนั้นพี่อ๋อพี่ใหม่มาแล้วนี่ได้ไงใส่แว่นตาอยู่
อ๋อค่ะขอบคุณอ้าวแล้วแต่ว่าเงินมันไปที่บัญชีคนอื่นนะคะที่ปลายทางอะค่ะคือที่หนูแยกมาเนี่ยมันเป็นแค่จำนวนเงิน
ขอยืมแว่นนะ
ใช่ไหมพี่ อันนี้หนูแยกจำนวนเงินมาหนูแยกถูกไหมหรือว่าหนูต้องแยกเป็นชื่อสมมติว่าอันนี้ นาย A ก็อยู่กับนาย A นาย B ก็อยู่ในนาย B ยอดเท่าไหร่นาย A มียอดเท่าไหร่นาย B ยอดเท่าไหร่หรือว่าแยกเป็นจำนวนเงิน อันนี้จำนวนเงิน100ทั้งหมด600ทั้งหมดหรือว่าแยกเป็นชื่อ
อืมหมายถึงยื่นที่ตำรวจเหรอคะ
คือทิ้งข้อมูลไปเลยแล้วก็กลับบ้านน่ะเหรอคะ ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้คุณ call center คณิษฐาหรือว่าคุณชื่ออะไรคะ call center อ๋อเป็นศูนย์ดูแลลูกค้าเฉพาะกิจนะคะที่เรา ที่คุยอยู่ตอนนี้อันนี้คือเราเอาไปยื่นให้คุณตำรวจเลยนะแล้วก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเราก็ไม่ต้องคิดมากแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เขา คนนั้นชื่อตำรวจวิโรจน์มูลมานะค่ะอันนั้นที่แจ้งไปก็คือมีนายประวิตรราชนะสมบูรณ์ยานวุฒิมีศรีมีอภิเชษฐ์นุ้ยคง เขาไม่มีคดีอะพี่เขาเป็นใบบันทึกประจำวันมาส่งหนูแล้วก็ให้หนูกลับบ้านไปเลยอะค่ะแล้วหนูไม่ได้ทำความผิดอาชญากรรมใดๆเลยค่ะคือหนูเป็นคนเสียเงินจริงๆค่ะแล้วหนูเป็นคนจิตอ่อนนะพี่คือหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ค่ะค่ะ อันนี้จะคุยกับอีกท่านหนึ่งไหมคะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ จ้า
ซีหลอกไหม อันนี้พี่เขาบอกว่าจะซีหลอกนะ
ค่ะ ลูกค้าไม่คุยแล้วเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาวางแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ตรงหน้าประตูเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะซีหลอกหลักฐานเอาไว้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดี เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าเขาได้รับเอกสารทั้งหมดแล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันนานแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อได้รับเอกสารทั้งหมดหมายถึงว่าเกี่ยวกับบัญชีของดิฉันเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้าต้องตามกับตำรวจนะคะอันนี้ไม่เราไม่ได้ถ่ายเอกสารเก็บไว้เพราะเราไม่มีในหน่วยงานที่แบบ
อ่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเขา call center เนี่ยเขาบอกว่าให้พี่อะประมาณว่าใช้เสร็จแล้วก็ปิดบัญชีเลยคือพี่พูดจริงๆนะคะว่าก่อนหน้านี้9 ปีเนี่ยก่อนที่พี่จะเจอเรื่องเนี้ย6 ปีแต่ก่อนที่พี่จะมาทำงานเนี้ยก็คือหมอนวดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือพี่ทำอย่างนี้คือบัญชีมีปัญหาปุ๊บพี่ปิด บัญชีมีปัญหาปุ๊บพี่ปิดแล้วที่ทำไม่ได้ก็คือซื้อบ้านซื้อรถไม่ได้เพราะว่าบัญชีมันปิดไปแล้ว
ค่ะ
และนี่เขาก็มาอีกแล้วคือทั้งหมดที่พี่ทำงานไปเนี่ยคือเขาบอกให้พี่ปิดบัญชีของพี่อีกแล้วโดยที่พี่ไม่ใช่คนผิดเลย นะคะพี่ก็เลยว่าไม่ใช่ค่ะพี่ call center หนูอันนี้หนูไม่ใช่ฝ่ายผิดถ้าหนูปิดบัญชีอีกหนูก็ไม่มีบ้านไม่มีรถอีกหนูทำงานมาตั้ง17 ปีหนูไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าหนูทำงานมาเนี่ย แล้วพอมีแก๊งมิจฉาชีพเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าหนูติดต่อกับแก๊งมิจฉาชีพปิดบัญชีหนูหนูกลายเป็นคนผิดนี้หนูไม่ใช่อะค่ะ คือหนูเป็นฝ่ายเสียอยู่ดีเขาก็บอกให้หนูปิดบัญชีเลยอีกแล้วคือนี่ผัวหนูเป็นคนบอกนะพี่ ว่าโอนเงินเสร็จแล้วให้ปิดบัญชีเลยนะอะไรเงี้ยแต่หนูเพิ่งรู้ว่าผัวหนูหลอกหนูไงพี่ถ้าหนูไม่ปิดนะหนูก็เอาอันเนี้ยมายื่นให้ธนาคารแล้วหนูก็บอกว่าเออนี่ statement ทั้งหมดหนูก็ยื่นซื้อบ้านซื้อรถให้แม่ให้พ่อได้ใช่ไหมแต่เขาหลอกให้หนูปิดไงแล้วอันนี้ call center มาบอกอันเดียวกับผัวหนูที่หลอกหนูกินเลย อืม หนูร้องทุกข์นะหนูไม่ได้จ่ายหนี้พี่นะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ